สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเบนอีกแล้วนะคะ เพื่อนคุยสายฝอหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าสิ่งที่เราทำพลาด อะไรที่เราทำพลาดเวลาเราไปเดทหนึ่งเราถึงไม่ได้ไปต่อเดทสองเดทสามนะ วันนี้เรามาคุยกันว่า เราไม่ควรทำสิ่งนี้ และเดี๋ยวเดทเดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวจะบอกให้ว่า step หนึ่งสองสามทำยังไงที่ไปเดทแรกและทำยังไงให้ผู้ชายหลงรักเรา แล้วก็ไปเพื่อพี่ทำแล้วหรือยังคลิป แต่อันเนี้ยพอดีมีเห็นในคอมเมนต์เมื่อวานมีคนส่งมาว่าอยากให้ทำมันพี่ทำไปแล้วหรือเปล่า เรื่องเดทแรกนะ เอาเป็นว่าสิ่งผิดพลาดที่เราทำกันมากที่สุด เวลาเราไปเดทก็คือเรา bring the wrong energy ฉันเตือนทุกคลิปทุกอันเลยว่าเราต้องเป็นความสุข เราเป็นความสุขของตัวเองให้ได้ก่อน พอเราเป็นความสุขของตัวเองได้อะเราก็จะไปเป็นความสุขของคนอื่น ผู้ชายเขามองหาความสุข รู้ไหมทำไมผู้ชายถึงนอกใจทำไมผู้ชายถึงไปมีชู้ไปมีเมียน้อย เพราะอะไร เพราะอยู่กับคนที่เขาเคยรัก หรืออยู่กับเมียหลวงเนี่ย มันปัญหารุมเร้า มันปัญหาทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเมียหลวงไม่ดี แต่เป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าบิลค่าน้ำค่าไฟ ยิ่งถ้าช็อตเงินเงินไม่พอ ปัญหาเรื่องงาน แล้วต้องมาเจอเมียบ่น แล้วต้องมาเจอปัญหาเรื่องลูกสารพัด มันเป็นปัญหา พอมันเป็นปัญหาสิ่งที่เราอยู่ด้วยกัน แทนที่เราจะช่วยกันแก้ ผู้ชายกลับหนีเอาตัวรอดไปหาความสุข แล้วทำไมเมียน้อยถึงเป็นความสุข เพราะอะไร เพราะเมียน้อยไม่ต้องมานั่งจ่ายบิลให้ผู้ชายนี่ เมียน้อยได้ก็ได้จากผู้ชายอย่างเดียว เข้าใจไหม ไม่ต้องมานั่งจ่ายบิล ไม่ต้องมานั่งจ่ายค่าเทอมร่วมกัน ไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องเรื่องทุกอย่างพร้อมกัน เนี่ยเหตุผลว่าทำไมผู้ชายถึงคิดว่าการไปมีเมียน้อยแล้วมันคือความสุข มันไม่ใช่ มันเพียงแต่ว่าคุณกำลังหนีปัญหา แล้วออกไปหาความสุข เห็นแก่ตัวออกไปหาความสุขเองคนเดียว โดยทิ้งภาระความเครียดทุกอย่างไว้ให้คนข้างหลัง เนี่ย ฉันถึงบอกว่าถ้าแกอยากแต่งงานกับผู้ชาย อันดับแรกแกต้องเป็นความสุข แกเป็นความสุขของตัวเองได้ และแกก็จะเป็นความสุขของคนรอบข้าง ไม่แม้แต่ผู้ชาย แต่ทุกคนที่อยู่ใกล้แกเขาจะมีความสุขและเขาจะชอบแกไปด้วย เวลาแกไปเดทแรกสิ่งที่แกห้ามทำเลยคือ bring the wrong energy ก็คือเอา energy ลบๆ เอาความ toxic ของแก แกซ่อนไว้เลย ถ้าแกเป็นคน toxic แกซ่อนไว้นั่น ฉันไม่ได้ให้แกไป pretend เป็นคนอื่น แต่ว่าแกซ่อนไว้ให้ไอ้ลึกๆไว้เลย ก็คือการที่เราจะไม่เป็นคน toxic และไม่เป็นคนแบบเป็นเป็นแบบ bring the wrong energy หรือเป็นคนที่แบบเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี อย่างที่ผู้ชายบอกว่า เออทำไมผู้หญิงแต่งตัวนานจังเลยเนี่ย ฉันเป็นคนที่แบบอ่าฉันไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งตัวนานอะไรเงี้ย แกก็แบบ เออฉันฉันก็ไม่เข้าใจ ฉันเป็นคนที่แบบ เออไม่ชอบแต่งตัวนานเหมือนกัน ฉันเออฉันก็ไม่เข้าใจผู้หญิงพวกนี้เลยทำไมต้องแต่งตัวนาน แต่งหน้าจัดจัดใส่ขนตา ฉันไม่เข้าใจ ฉันทิ้งฉันคิดว่าผู้หญิงที่แบบ natural look ธรรมชาติดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คือ เข้าใจไหม คือแกพยายามเหยียบคนอื่นขึ้นไปเพื่อให้แกดูดี มันไม่ได้ทำให้แกดูดีเลย เวลาผู้ชาย bring up อะไรก็แล้วแต่หรือผู้หญิงเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผู้ชายมัน bad mouth มันแบบเออผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ไปอะไรอย่างเงี้ย แกไม่ต้องไปบอกเออฉันน่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบผู้ชาย เหมือนถ้าผู้ชายมันเดินผู้หญิงเซ็กซี่แต่งตัว too much ผ่านไปแบบเซ็กซี่เปิดหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้ชายมันไม่ชอบ แกไม่ต้องไปบอกเออฉันก็ไม่เข้าใจผู้หญิงพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถึงแกไม่ชอบแกก็ไม่ต้องพูดออกไป เพราะการที่แกเหยียบคนอื่น มันไม่ได้ให้แกดูดีขึ้น แกเข้าใจไหม ก็แค่บอกเออ it's just a woman thing they got it they better show off ฉันถ้าใครมาแบบ complain คนอื่นใส่หูฉัน ฉันบอกไปเลย it's none of your business แต่ฉันจะไม่พูดแบบนั้นในเดท จะให้มารยาทเขาหน่อยหนึ่ง ก็คือแบบผู้หญิงอะหุ่นเขาดีอะเขาอยาก show off เรื่องของเขา it's not it's not the whole time she gonna show off when she get it let she show it off ตอนนี้หุ่นเขาดีเขาอยากโชว์ให้เขาโชว์ไปดิวันหนึ่งที่เขาอ้วนเขาอาจจะไม่กล้าโชว์แล้วก็ได้ ถูกไหมเหมือนน่าแบบอาบน้ำนาน yeah it's a woman thing you know we have more to do more than a man ใช่ผู้หญิงแต่งตัวนานต้องแต่งตัวต้อง make up เพราะว่า maybe she want to look pretty for her man บางทีผู้หญิงอาจจะแต่งตัวสวยเพื่อให้ผู้ชายของเธอดูดีก็ได้ ผู้ชายของเธอดูก็ได้ มึงไม่ต้องไปบอกเออฉันก็ไม่ฉันฉันก็ไม่แบบแต่งตัวฉันก็ไม่เข้าใจผู้หญิงพวกนั้นอะไรเงี้ย มันไม่ได้ทำให้แกดูดีแล้ว มันทำให้แกดูแย่ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้อง go with the flow เวลาผู้ชาย complain เข้าใจไหม มันจะทำให้แกดูดีเลย ถ้าแกแบบไม่ต้องไปเข้าข้างหรืออะไรก็ได้ แค่ไม่ต้องไปเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น อีกเรื่องไปนั่งบ่นเรื่องงานโอ้ยชีวิตมันแย่มากเลยงานเนี่ย ฉันต้องเข้างานต้องทำกี่ชั่วโมงต่อวัน ฉันต้องอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอผู้ชายบอก you ก็เปลี่ยนงานดิ โอ้ยฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ฉันมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น มัน toxic แกไม่ควรจะไปแชร์กับเขาตั้งแต่เดทแรก อย่างไปเดทกับผู้ชาย เล่นแต่มือถือ ผู้ชายพูดอะไรถามอะไรถามคำถามโอ้ hold on hold on แล้วก็เล่นมือถือ พิมพ์บอกเพื่อนคุยกับเพื่อน โทรศัพท์ไว้ไปคุยที่บ้าน เมาส์กับเพื่อนคอยไว้ที่บ้านนะ ไปตรงนั้นน่ะ มึงรอตั้งนานกว่าผู้ชายจะชวนออกเดท มึงไปตรงนั้นมึงไปคุยกับผู้ชายก่อนนะ มือถือนี่ลืมไปได้เลย เรื่องมือถือฉันพูดหลายรอบ ฉันไม่ลง detail ฉันฉันลืมไปได้เลยอ๋อและอีกอย่างที่พลาดมากไม่รับคำชม Oh it's a nice dress ผู้ชายชมมา โอ้ยชุดสวย No it's a old one it's from like ten years ago เขาชมก็แค่ thank you you think so thank you so much I love it too มันจะเป็นอะไรไป เขาชมว่าสวยก็แค่แรปไป เออ ฉันสวยฉันรู้ตัวอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรไป ต้องมั่นใจสิสาว เธอต้องมั่นใจ เวลาเขาชมมาก็แค่ขอบคุณ ไม่ต้องมาโอ้ยชุดนี้มันเก่าแล้ว Oh you look nice today No I'm too fat ผู้ชายบอก you สวยนะวันนี้ ไม่ ฉันอ้วน ช่วงนี้ฉันอ้วน ฉันกินเยอะเกินไป ผู้ชายงงไปเลย อะไรของมึง กูชมมึงสวยแทนที่มึงจะรับไว้ โอ้ฉันอ้วนเกินไป โอ้ฉันดำเกินไป ช่วงนี้เพิ่งไปอาบแดดมา อะไรของมึง มึงเป็นอะไร หรือไม่ก็ไปมากกว่านั้นอีก ผู้ชายบอก ว้าว you look nice today yeah แต่ถ้าเธอเจอเพื่อนฉันนะเพื่อนฉันสวยกว่านี้อีก ผู้ชายมันงงเลยนะ มีนะไอ้พวกที่บอกเดทแล้วนั่งชมคนอื่นให้ผู้ชายฟังอ่ะ มี มีเกิดขึ้นจริงๆ เพื่อนฉันนี่แหละ ไปถึงแบบ เนี่ย you- if เอ่อ if you see my friend maybe you like her more than me เพื่ออะไร มึงพูดเพื่ออะไรก่อน เพื่อทดสอบผู้ชายเหรอ เอาแน่นอนเป็นมึงอ่ะ มึงเจอคนที่หล่อกว่าใครใหญ่กว่ารวยกว่า มึงไปไหมมึงก็ไป มึงไม่ต้องทดสอบหรอก ถ้ามึงยังไม่ได้เป็นอะไรกับเขา มึงเป็นผัวเป็นเมียเป็นแฟนกันก่อน แล้วมึงก็ทดสอบนะเพิ่งไปเดทแรก เนี่ยถ้า you เจอเพื่อนฉัน you ต้องใช้ชอบเพื่อนฉันมากกว่าอีกผู้ชายบอกว่า I like the tan skin. Yeah, my skin is white, but my friend my friend have the tan skin. เพื่อนฉันน่ะมีผิวแทนตามที่คุณชอบเลย ถ้าคุณเจอเขานะ คุณต้องชอบเขามากกว่าฉัน ผู้ชายคงคิดในใจ แล้วกูมา มึงมาคุยกับกูทำไมมึงไม่ให้เพื่อนมึงมาเดทกับกูล่ะ ถูกไหมเหมือนถ้าฉันไปนั่งเดทกับผู้ชายผู้ชายบอกเนี่ยถ้า you เจอเพื่อนแฟนเพื่อนฉันนะ เพื่อนฉันน่ะรวยแล้วก็หล่อกว่าฉัน you ต้องชอบเขา ฉันจะถามเลยทำไม you ไม่ส่งเพื่อน you มาล่ะ แล้ว you มานั่งอยู่ห่วงโดเดอยู่ทำไม กลับไปไปส่งเพื่อนมึงมา ถ้าเพื่อนมึงดีกว่ามึงก็ส่งเพื่อนมึงมาก็จบ จบเลยปัญหาจบ นะ ไอ้พวกที่รับคำชมไม่เป็นนะ ฝึกไว้ ฝึกไว้ ฝึกมั่นใจในตัวเอง ใครชมอะไรมาแค่ thank you แล้วยอมรับไปแค่นั้นเลย แล้ว over sharing over sharing ก็เป็นแบบ too much information นะมึงเข้าใจไหมไอ้เรื่องที่ไม่ควรจะไปพูดในเดทแรกก็ไม่ต้องพูดนะ ลูกสามผัวเจ็ดเอ่อหนี้ธกสล้านกว่าบาทไม่ต้องพูดนะ มึงไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสิน มึงไม่ได้ไป interview ที่ธนาคารนะ เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องหนี้สินเรื่องเรื่องผัวเก่าเรื่องอะไรเงี้ยหยุดไว้ก่อน มัน too much มันไม่ต้องไปมันไม่ต้องไปคุยกันในเดทแรก เดทแรกเราไปเพื่อหาว่ามันมัน connect กันหรือเปล่า คุยกันถูกคอหรือเปล่า มันใช่สิ่งที่เราตามหาไหม ผู้ชายคนนี้มีแววว่าจะไปต่อได้ไหม เดทแรกเอาแบบ relax have fun อ่ะ มึงเข้าใจคำว่า have fun ไหมไปสนุกไปแบบพูดแต่เรื่องดีๆอ่ะ เอาแต่เรื่องดีๆ แกไปแกพูดแต่เรื่องที่แกชอบ เรื่องที่แกไม่ชอบไม่ต้องเอาไปไว้ในเดทแรก ไม่ต้องไปพูดอะไรก็ตามที่แกไม่ชอบในเดทแรก อะไรที่แกคิดว่ามันเป็นลบไม่ต้องนำไปเลย มีความสุขไปจากบ้านเลย พอมึงมีความสุขไปจากบ้าน มึงก็ไปถึง ลูกก็กวน
Candy.
You're welcome เดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังให้ดูกว่าจะได้อัดคลิปนี้นะ มึงมีความสุขไปจากบ้านแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง แล้วก็มาอีกพวกที่แบบไม่มีไม่มีไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่แบบ พอผู้ชายพูดอะไรก็พยายามจะเป็นคนนั้นน่ะ แกเข้าใจไหมเหมือนกับว่า แทนที่จะไปนั่งว่าเออฉันชอบอะไรแล้วให้ผู้ชายมันเป็นอย่างที่ฉันชอบ ฉันเคยพูดแกในคลิปสั้นแล้ว ว่าแกจงเป็นตัวเอง และพูดอยากได้อะไรให้พูดออกไป แล้วผู้ชายถ้ามันต้องการแกมันชอบแก มันจะเป็นในสิ่งนั้นให้แก แต่ไม่ใช่แกไปหลงหูผู้ชายหัวปักหัวปามกับรูปลักษณ์คำหวาน แล้วก็พยายามเป็นในสิ่งที่ผู้ชายอยากให้แกเป็น อย่างผู้ชายบอกเนี่ยนะ ฉันชอบแบบไปดูบอล ซึ่งแกไม่เคยดูบอลมาเลยในชีวิตไม่ชอบกีฬาเลย ชีวิตนี้กูชอบแต่ช้อปปิ้งกับแต่งตัว วันๆกูนั่งดูแต่ Shopee Lazada แล้วผู้ชายบอกเออชอบไปดูบอลอเมริกันฟุตบอล เออ I like it too I I want to go to blah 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 มึงไปแล้วมึงดูมึงก็ไม่สนุก มึงไม่ต้องพยายามไปเป็นในสิ่งที่มึงไม่ได้เป็น หาตัวเองให้เจอ ผู้ชายเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นนะ ยิ่งคนไหนที่แกเชื่อไหมว่ายิ่งผู้ชายรวยๆ ผู้ชายที่เขาเป็นบอสเขาที่แบบมีลูกน้องเยอะๆอ่ะเขาจะหลงเลย เขาจะงงเลยว่าแกกำลังจะเป็นลูกน้องเขาเพื่อ please เขาอ่ะ แกจะไม่แตกต่างกับผู้หญิงคนอื่นกับคนอื่นเลย bye bye baby แกจะกลายเป็นลูกน้องเขาไปในปริยายเลย แกจะไม่มีความแตกต่าง แต่ขณะเดียวกันถ้าแกเป็นตัวของตัวเอง แกไม่ bye bye baby แกไม่พยายามไปเป็นลูกน้องเขาที่พยายาม please เขาทำอะไรเพื่อให้เขาพอใจอ่ะ แกไม่ได้ต้องการเงินเดือนจากเขา แกไม่ต้องไปนั่ง please เขา yes sir yes sir หรอกนะ จริง เขาไม่ใช่เจ้านายแก เพราะฉะนั้นเป็นตัวเอง ไปเดทคนนี้ไปต่อไม่ได้ คนนี้ไม่ใช่ ก็แค่หาคนใหม่ ถือว่าไปสนุก ถือไปหาเพื่อนคุย ไปหาประสบการณ์ ไปซ้อมเวที แค่นั้นไม่ต้องนั่งกลัวทุกครั้งที่ไปออกเดท อย่าคิดไปในสมองว่าผู้ชายคนนี้กว่าจะมาหาฉันที่เมืองไทยได้ กว่าจะออกเดทกันได้ กว่าจะคุยกันได้ อย่าคิดอย่างนั้น เพราะแกคิดอย่างนั้น แกจะเสีย และแกจะไม่ได้เลย แต่ถ้าแกไป relax ไปด้วยความมั่นใจ ไปให้ผู้ชายคิดว่าเออผู้หญิงคนนี้นะ ต้องมีคนคุยหลายคนแน่เลย มันไม่สนใจกูเลย อะไรก็ตามผู้ชายมันแปลก อะไรที่มึงไม่สนใจมัน มันจะสนใจมึง แต่ถ้ามึงโอเวอร์สนใจมัน มันจะไม่สนใจมึง มันเหมือนชีวิตนี้เหมือนปลาขาดน้ำที่ไม่เคยเห็นน้ำมาก่อนนะ หยุดไปเลยไอ้พวกที่ไม่มั่นใจและพยายามจะเป็นคนที่แบบ please ผู้ชายไม่ต้องไม่ต้อง และไอ้อีกประเภทหนึ่งที่แบบไปนั่งพูดถึงแต่ผัวเก่าเมียเก่าแฟนเก่าสารพัดหาเหวหรือผู้ชายคนอื่นที่มึงเดทมา หยุด มันไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกดี มึงเองมึงก็ไม่รู้สึกดี ถ้าผู้ชายมานั่งพรรณนาถึงผู้หญิงความสวยของผู้หญิงคนเก่าที่เคยเดท มันไม่ได้รู้สึกดี มึงไม่รู้สึกดี มันก็ไม่รู้สึกดี เพราะฉะนั้นหยุด อันนี้ไม่ลง detail เพราะเคยลงหลายคลิปแล้ว ไม่ลง detail พวกพูดถึงไอ้พวกชอบรื้ออดีตมาคุยในปัจจุบันเนี่ยลืมไปได้เลย แล้วอีกอย่าง มึงเป็นความสุขให้ผู้ชายแล้ว อีกประเภทที่แบบ ดูถูกคนอื่นหรือ ขี้บ่นอ่ะอีผู้หญิงขี้บ่นอ่ะ แบบเหมือนสมมติว่าสั่งอาหาร มึงสั่งอาหาร เอ่อ มึงสั่งสเต็ก มึงไปกิน มึงสั่งสเต็ก มึงสั่ง red wine the wasted อ่า อะไรวะ ภาษาไทยอยู่ดีก็นึกไม่ออกอีเหี้ย พนักงานเสิร์ฟ อยู่ดีพนักงานเสิร์ฟก็เอาอาหารมาให้มึงผิด เป็นความผิดพลาดของพนักงานเสิร์ฟนั่นแหละ มึงโกรธได้ มึงโมโหได้ ในจังหวะมึงหิว มึงโมโหได้ แต่มึงอย่าลืมว่ามึงกำลังอยู่ในเดท แล้วชีวิตประจำวัน ต่อให้มึงไม่ไปเดทก็ตาม คนเรามันผิดพลาดกันได้ มึงไม่ต้อง over acting มึงไม่ต้องอะไร โอ้ยว่ายว่ายว่ายแล้วก็นั่งบ่นอีเหี้ยเป็นครึ่งชั่วโมง นะ ผู้ชายเขาดูมึง แล้วขณะเดียวกันก็แนะนำให้มึงไปดูผู้ชายด้วย ถ้าผู้ชายมันจะปฏิบัติกับพนักงานเสิร์ฟหรือคนที่ด้อยกว่ามันแย่ มึงรู้ไว้เลยว่าต่อไปนั่นคือชีวิตมึง ก็เช่นกันผู้ชายมันก็ดูมึงอยู่ ถ้ามึงไปเดทแล้วมึงปฏิบัติแล้วขี้บ่นแล้วทำตัว bossy แล้วเป็นอย่างนั้น ผู้ชายมันรู้เลยว่าอนาคตเวลามึงเข้าบ้านไปแต่งงานไปมึงได้ทะเบียนสมรส มึงจะเป็นยังไง มันทำผิดพลาดนิดหน่อย มันอาจจะไม่ได้คบชู้หรืออะไรแค่มันแบบเออทำอะไรไม่ถูกใจมึงนิดหน่อยอีเหี้ยมึงบ่นได้ครึ่งชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเลิกเลย เลิกไปเลยไอ้พวกที่แบบขี้บ่นพวก bossy พวกหาเหวอะไรพวกนี้ที่มึงทำอยู่ เลิก ถ้าอยากได้ผู้ชายดีๆ มึงเลิก แต่ไอ้ผู้ชายที่มันหวังผลจะเข้าใต้กางเกงในในเกงในมึงเลยตั้งแต่เดทแรกหรือสองเดทแรก มันอยู่ต่อ มึงจะไม่สวย มึงจะขี้เหร่มึงจะอะไรก็ตาม มันอยู่ต่อ มึงเชื่อฉันนี่ มันอยู่ต่อ มึงจะมีน มึงจะด่าอีกสามชั่วโมงมันก็นั่งฟังมึงได้ ถ้ามันมาเพื่อหวังผล แต่มึงอย่าลืม เวลามึงไปเดทกับคนที่เขามีทุกอย่าง แล้วเขาไม่ได้หวังอะไรกับมึงเลย เขาแค่มาหาเพื่อนคุย มาหาคู่ชีวิต เขาจะไม่นั่งทนกับอะไรพวกนี้ ถามตัวเองมึงต้องการหาอะไร ขอโทษนะเสียงดังลูกเล่นไอของเล่นอยู่นะ ถ้ามึงอยากได้ผู้ชายดีๆ หรืออยากได้ผู้ชาย provider ผู้ชายที่จะมาดูแล take care มึงได้ เขาไม่มานั่งทนกับอะไรพวกนี้ เขามาเพื่อหาความสุข มาเพื่อหาเพื่อนร่วมเดินทาง หาเพื่อนเที่ยวเพื่อนกิน เขาไม่ได้มาหวังอะไรจากมึงแล้ว เขามีครบแล้ว สิ่งที่เขาขาดคือเพื่อนร่วมชีวิต นะสาวนะ ฉันว่าฉันก็ให้ข้อไปเยอะแล้วนะ ในสิ่งที่เราเราทำพลาดเวลาเราไปเดทแล้วแล้วก็ไม่ต้องทำส่วนใครที่คิดว่ามีอะไรมากกว่านี้ก็เม้นมาเตือนมาแนะนำกันได้นะ บางคนไปเจออะไรที่มันมันเยอะกว่านี้มามาคุยกันได้นะ โอเคสาว คลิปนี้อาจจะดังมีเสียงรบกวนหน่อยนะ ไอตัวเล็กมันวุ่นวายมากมันตื่นแล้ว แล้วเดี๋ยวคุยกันคลิปหน้านะจ๊ะสาวๆสวัสดีจ้า